ปกติเวลาที่เราบินเครื่องบินบนท้องฟ้านะครับ เครื่องบินเนี่ยมันก็จะมีอาการ บางครั้งเนี่ยอาจจะเอียงซ้าย บางครั้งอาจจะเอียงขวา บางครั้งอาจจะเชิดขึ้น หรือบางครั้งอาจจะก้มลง สมมติเครื่องบินของเราเอียงขวาเนี่ยครับ พอบินขึ้นไปแล้วปล่อยมือเฉยๆมันเอียงขวาอย่างเงี้ยเราแก้ยังไงครับ เราก็จะแก้ด้วยการ โยกตัว aileron ตรงนี้ไปทางซ้ายถูกไหมฮะ เพื่อเพื่อคืนอาการเนี่ย ถ้าเอียงแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องดัน aileron ไปทางซ้าย เพื่อให้เครื่องบินเนี่ยเอียงกลับมา แล้วเราก็ต้องกดคาไว้ พอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะกลับมาท่านี้อีก ดังนั้นนะครับเราจะต้องใช้วิธีการ trim เข้าไปช่วยนะครับ ในรีโมทของเรานะครับ ทุกๆยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีปุ่ม trim ให้อยู่นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่อันนี้จะทำหน้าที่เหมือนกับเราโยกตัว stick สมมุติเครื่องเครื่องบินของเราเวลาขึ้นบินเนี่ยมันจะเอียงขวาแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องดันตัว aileron มาทางซ้าย เพื่อให้เครื่องบินเนี่ย จากการเอียงเนี้ยกลับมาตั้งให้ขนานกับพื้นโลก ซึ่งถ้าดันบินอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้วิธีการ trim นะครับ การ trim เนี่ย ตัวล่างนะครับจะเปรียบเสมือน aileron ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแนวตั้งจะเหมือน elevator เอาสองตัวขวาก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแทนที่เราจะต้องดันซ้ายตลอดเวลา เราก็เปลี่ยนเป็นดันตัว trim แทน เวลาดันเราก็จำเอาไว้ว่ากดไปมันจะมีเสียงดังติ๊กติ๊ก จำเอาว่าดันไปกี่ที เช่น ดันสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็กลับมาดูอาการเครื่องบินของเรานะครับ เราก็ตรงนี้ ดูซิว่าเครื่องบินเนี่ยจากที่เอียงมาทางขวาเนี่ยกลับมาตั้งตรงหรือยัง สมมติว่าถ้าตั้งตรงแล้วเนี่ย เราจบงานเลยตรงนี้ไม่ต้องละ หลังจากนั้นเราก็บินต่อโดยที่เราไม่ต้องมาควบคุมตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเอียงยังไม่พอเราก็ดันต่อเป็น สี่ ห้า หก แล้วเราก็กลับมาดูอาการของเครื่องบินต่อว่าเป็นยังไงนะครับ กรณีถ้าเกิดเครื่องบินก้มหน้าหรือเงยหน้ามากไปนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเครื่องบินบินอยู่แล้วก้มหน้า อ่าเดี๋ยวจะพลิกตรงนั้นก่อน สมมุติถ้าบินแล้วอาการเครื่องบินก้มหน้าแบบนี้ เวลาที่เราปล่อยมือ สมมติ เราปล่อยมือบินก้มหน้าอย่างนี้ไหมเราก็จะต้องใช้วิธีดึง elevator ตรงนี้ เพื่องัดตัว elevator ตรงนี้ขึ้น เครื่องบินก็จะกลับมาจากที่ก้มนี้มาตรง แต่พอเราปล่อย elevator กลับมาตรงกลาง เครื่องบินก็หัวทิ่มเหมือนเดิม วิธีแก้นะครับ เราก็จะใช้ตัว trim ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็เหมือนหน้าที่ของตัวนี้ เราก็จะใช้แทนที่จะดึงลงเราก็กดลง เราก็เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ดูซิว่าอาการก้มเขาเนี่ยกลับมาตั้งตรงหรือยัง ถ้าตั้งตรงแล้วก็เสร็จแล้วเราก็บินต่อได้ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร พอเล่นจบเนี่ยเราก็ไม่ต้องยุ่งกับตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ปิด พอเปิดมางวดหน้าครับ เปิดรีโมทขึ้นมาเสียบแบตเตอรี่ เขาก็จะบินได้อาการตามที่เราตั้งตรงนี้ไว้เลยนะครับ ในปุ่ม trim สองตัวซ้ายมือนะครับ ตัวล่างก็เปรียบเสมือนการโยกตัว rudder นะครับ rudder คือตัวหางเห็นไหมฮะ ตรงหางเสือ ตัวนี้ trim ตัวนี้ก็คือ trim ของตัวคันเร่งนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งกับตัวนี้เท่าไหร่ ยกเว้นเครื่องบินน้ำมันเนี่ยก็จะมายุ่งกับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเครื่องบินไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยยุ่ง เราจะมาเล่นกันตรงนี้แทน ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นคำว่า trim นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ trim aileron trim elevator trim rudder หรือว่า trim throttle สี่ตัวแค่นี้เอง
อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ